ตอนนี้อยู่ที่วัดหอไกรครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้ย แม่น้ำน่าน <laughs> โดยใช้กระเช้าหรือลิฟต์ ครับ เราจะมาข้ามเนี่ยไปฝั่งโน้นกันครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเนี่ยทำบุญตามกำลังศรัทธาของเนาะ เป็นค่าน้ำค่าไฟในการข้ามครั้งนี้ นี่ครับ ต้องหยอดตู้กันตามกำลังศรัทธา ศรัทธามาก แต่ทุนทรัพย์น้อยก็ใช้ไป 20 <laughs> ไปหลวงพ่อครับ เดี๋ยวไปกันแล้วครับ ไป เราไปกันเลย หลวงพ่อจะเป็นคนขับให้
เราขึ้นกระเช้ากันนะคะ
โอ้ย อยู่ตรงกลาง ตรงกลาง เรามีผู้โดยสารไปด้วย มาแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ย ตื่นเต้นมาก
แล้วนะคะ
เหมือนเรือเหาะเลย เดี๋ยวพาชมรอบๆ เรามีครีเอเตอร์ไปด้วยหนึ่งคน โอ้ ไปแล้วกลับ นี่คือแม่น้ำน่าน ตัดสีขุ่นข้น แดง
เหมือนอยู่บนอากาศ
เนี่ยครับ นี่
เรากำลังนั่งกระเช้านะคะ
ไปถึงฝั่งนู้นแล้วเราก็จะกลับ
อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้กำลังเคลื่อนที่อยู่ค่ะ อันนี้อยู่กลางแม่น้ำอะ
ใช่ไหม อยู่กลางแม่น้ำแล้ว นี่ฮะ กลางแม่น้ำ โอ้ย ขาสั่น เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้ บอกรถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้หนึ่งคัน และผู้โดยสารอีกหลายคน น้ำหนักประมาณ 500 กิโลได้บรรทุกในแต่ละครั้ง โอ้ ท้องฟ้าสวยงามมาก เนี่ยเราก็จะมาถึงฝั่งแล้ว
จะถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีในการเดินทาง แล้วดูก็ยังมีคนมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆ สังเกตจากรอยรถ อ้าว ถึงแล้ว แล้วเราก็จะกลับเลย นี่มีกระดิ่งสำหรับเคาะระฆัง
ถึงแล้วนะคะ
ไปแล้วเราก็จะเดินทางกลับมาทดลองให้ดู
กลับ
ไปกลับ 4 นาทีได้ โอ้ย ครั้งนี้เร็วมาก กลางแม่น้ำ จะย้อนแสงสักหน่อยนะ มาทางนี้
กลางแม่น้ำอีก
เราก็ขากลับแล้วนี่ สลิง
ลมพัดเย็นดีมากค่ะ อยู่กลางแม่น้ำ
อีกนิดนึงจะถึงฝั่งแล้ว ปลอดภัย จะถึงแล้ว ถึงด้วยความปลอดภัย โอ้ย ขอบคุณ <coughs> การเดินทางสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย โอ้โห ตื่นเต้นมาก โอเค ขอบคุณที่รับชม